ร่วมงานกับเราให้เต็มๆนะครับให้ตลอดรอดฝั่งจนจบนะ ได้มาร่วมรวมใจวันนี้ ดูภาพรวมหน้าที่ตรงนี้แล้วหรือประตูน้ำครับผมเนี่ยคนนี้ นะฟังข่าวฟังข่าวท่านมาโดยตลอดนะทหารบกที่สามสิบเจ็ดเชียงราย นะในนามของผู้แทนท่านผู้บัญชาการครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเรามีทหารเป็นรั้วของชาติ คอยดูแล ผู้ร้ายได้ขโมยใครที่ไม่ขอบคุณอีกครั้งนะครับท่านวิโรจน์ อำนาจเกษมนะครับของท่านอยู่นะครับและก็ข่าวสารของเรากระจายกระจายไป ทั่วทุกที่อยู่ในห้องสตู หรือว่าห้องออกอากาศมา เมื่อเช้าเย็นยิ่งเป็นมิ่งขวัญ ส่องใจให้งามสงบครบรอบ เก้า ปีสมาคมทหารผ่านศึกและกองหนุนเชียงรายนะฮะ พวกเราในนามของทหารผ่านศึกเชียงรายนะครับก็ได้มีดำริในการทำงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะให้กับเพื่อนทหารที่ล่วงลับดับจิตไหว้พระรับศีล และก็จะได้ประกอบพิธีในการทอดผ้าบังสุกุลในลำดับต่อเนื่องต่อไปนะครับที่ อนุเคราะห์ในสถานที่ให้กับพวกเรานะครับ ท่านประธานกล่าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตกาเรนะสังฆังอภิปูชยามาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังส
ติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ยามอุรวาเรติ้งจำกัดเรียนเชิญด้วยความเคารพครับเราจะให้ แผนกการขายแบตเตอรี่ เอฟ วี รถยนต์และจักรยานยนต์เรียนเชิญด้วยความ ท่านต่อไปท่านปริศนาไวยสุริยะ นายกสมาคม สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนเรียนเชิญด้วยความเคารพ ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ท่านต่อไปเรียนเชิญพันตำรวจเอก สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสันทรายเมืองเชียงราย เกียรติศักดิ์เจริญ ครับถ้าท่านไม่มาก็ขอทางคณะกรรมการ ได้ คุณบุญส่งนั้นอยู่ในฐานะประธานห้า ครับ
อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อ ริตวานเมตังสเมตาภทันตา ทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ยปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยสัตตสหัสสานินามามิสิลาสาหังมาเวนะอันตัวสัพเพอุปัตตเวระนิกาวิสัติสหัสสะเทนะสัตตสหัสสานุภาเวนะอันตัวสัพเพอุปัตตเวระนิเตจักตะปุญญาตาอาคาสัมมาปณิทิจเอยาวาจาเอตมังคลมุตตมะมะตาปิโตปะมัจจปานาจะสัญญาโมอัปปมาโตจะธัมมิทวาหุรวาสเกสุวายังรัตนังปฏิตานะเอเตนะสเกนะสุวัติโหตุกยังวิราคังจยมาหุสมาธินาเตนะสมุนาวิจติมิตา จะโยจะมานะโกสะกุณัสสะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนปันเต ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตังหิตายะ คุณศรีเนตรธนธรรมนายกสมาคมทหารผ่านศึกเชียงราย ประธานชมรมทหารผ่านศึกเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เลขานุการสมาคมทหารผ่าน เรียนเชิญคุณรุ่งโรจน์ระมัดระวังภัยนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดหวายอยู่ในขณะนี้นะ
หันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ ทางนี้ครับ พี่ส่งครับ
เปล่งเสียงสาธุการขึ้นสามครั้งนะครับสาธุสาธุสาธุ คุณชนัยนันท์ เชิญคุณแม่บัวหอมโลสุยะในนามผู้แทนญาติผู้เสียชีวิตทั้งหมดครับ คุณแม่เดินตรงมาเลยครับพระองค์อยู่ที่ หน้า ท่านศรีเทพธนกรรมนะครับจะเป็นผู้มอบ
เจตานังอุปกปติ อิทิตันทันตุสัมภโร โค วิโห สุขัง ปะ มโยยาติธัมโม จายานิตัสสิ
ทหารหาญเหล่านี้เป็นผู้ที่เสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมือง
สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
กัลยาณ นันทิวัฒโน เอวัง ตวังวิจโยโหหิปันนังเกสีเสปทวิปุตะเล สัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนั
ในจิตปัญญาของสมาคมทหารผ่านศึกประจำจังหวัดเชียงราย ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมาท่านประจักษ์อยู่แล้วนะครับว่าสิ่งของเหล่านี้ถึงมือผู้ที่ยากลำบากเหล่านั้น โดยเฉพาะภัยหนาวนั้นกำลังมาเยือนพวกเราชาวจังหวัดเชียงราย ก็จะได้ส่งมอบ สิ่งของต่างๆเหล่านี้ เชิญท่านรองผู้ว่า ท่านราชันมีน้อย ผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ราชันมีน้อย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายที่เคารพ
ได้มอบผ้าห่มกันหนาวสิ่งของคุณค่าทั้งสิ้น สามแสนบาทครับวิทยากุลการผู้สนับสนุนผ้าห่มนะครับหันหน้าไปทางนี้ครับปรบมือให้ดังๆปรบมือให้คุณก๊อฟ ปรบมือให้ท่านด้วยสยามสุโขราช ปรบมือด้วยไปศรีนวลนะครับไปเย็นนะ ครับผมเชิญครับท่าน คุณอนุวัฒน์ครับ
พวกกระผมมีความดีใจที่ได้มีโอกาสร่วมทำบุญอันเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่จากการประสานงานของจ่าสิบเอกบุญส่งศรีจุมปาทหารร้อยตรีสายันสุภาสีจึงทราบว่ามีพี่น้องทหารผ่านศึกและครอบครัวที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบความยากลำบากจากภัยพิบัติน้ำท่วม
หยิบของและส่งมอบก่อนที่ท่าน อ่าโอเคครับเพื่อประหยัดเวลาให้มีการถ่ายภาพนะขออนุญาตกราบ
เรียนท่านนายก คณะ สมาคม ทหารผ่านศึกและทหารกองหนุนเชียงรายนะครับ ถือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่ได้ก่อตั้งสมาคมทหารผ่านศึกประจำจังหวัดเชียงราย ตามนโยบายขององค์การ สงเคราะห์ทหารผ่านศึก ครบรอบปีที่เก้า
ครับสักครู่นะครับ
ผมอีกหนึ่งชุดนะครับท่าน ยื่นให้ท่านวิโรจน์หนึ่งชุดครับผม เพื่อให้ท่านได้ ย้อยนะ
พร้อมนะครับ
มาด้วยนะครับพี่น้อง
กล้องตรงกลางนะครับ หนึ่งสองสาม
นะครับ ของ บรรเทาทุกข์ต่างๆนะ ส่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ เอานักรบ
หลายกล้องนะครับ หนึ่งสองสามครับอีกครั้งครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
ให้กลับไปนั่งที่เดิมนะครับนั่งที่เดิม รับ สิ่งของเราลงทะเบียนมาเถอะครับเข้าแถวมาเลย ต่อไปตำบลหนาว ตำบลหนาวมาเดิน ต่อแถวเข้ามาได้มีมากน้ำใจอย่างพวกเรา ปีนี้ไม่หนาวแล้วได้ผ้าห่มจาก เอฟ บี ผู้ผลิตและจำหน่ายแบตเตอรี่ เอฟ บี ไทยแลนด์ไทยลาวที่เชียงแสน นะครับสมาคมเราดูแลทุกอำเภอของจังหวัดเชียงราย ทุกอำเภอของจังหวัดพะเยาใจบุญผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับนำสิ่งของมามอบให้พวกเรา อย่าง จากอำเภอแม่ลาว นะครับอำเภอแม่ลาวมีหลายตำบลนะครับทั้งหมดเป็นตัวแทน
พระกรรมฐานด้วยผู้ยิ่ง ตอนนี้ทรงนี้ ตอนนี้ยก ประจำจังหวัดเชียงราย
ในนามของ สมาคมทหารผ่านศึกทหารกองหนุนจังหวัดเชียงรายนะครับก็ ขอบคุณนะครับในความมีน้ำใจนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายนะครับที่ปรึกษาสมาคมก็ดีนะครับที่ได้เห็นความสำคัญ ในการจัดงานของ สมาคมนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบเก้าปีในวันนี้